เรื่องมงคลสูตร จะแสดงมงคลสูตรต่อ เมื่อพระพุทธเจ้าได้ตรัสแสดงมงคลสูตรด้วยคาถาที่หนึ่งแล้ว ก็ได้ตรัสแสดงมงคลคาถาที่สองต่อไปว่า ปฏิรูปเทสวาโสจะ ความอยู่ในประเทศอันสมควรหนึ่ง ปุพเพจะกะตะปุญญตา ความเป็นผู้มีบุญอันทำแล้วในกาลก่อนหนึ่ง อัตตสัมมาปณิธิจะ ความตั้งตนไว้ชอบหนึ่ง เอตัมมังคลมุตตมัง ข้อนี้เป็นมงคลอันสูงสุด อธิบายสังเขป ประเทศอันสมควรหมายถึงถิ่นที่อยู่อันสมควร โดยความทั่วไปก็ได้แก่อยู่ในถิ่นอันใดให้สำเร็จประโยชน์ตามที่ต้องการ ถิ่นอันนั้นก็ได้ชื่อว่า ประเทศอันสมควร ถิ่นอันสมควรสำหรับประโยชน์ที่มุ่งหมายนั้น เช่น ต้องการศึกษา มีโรงเรียน มีครูบาอาจารย์ จะให้การศึกษาได้ในถิ่นอันใด ถิ่นอันนั้นก็เป็นถิ่นอันสมควร เป็นปฏิรูปประเทศสำหรับการศึกษา การประกอบการงานก็เช่นเดียวกัน อยู่ในที่ใดจะได้การได้งานให้สำเร็จประโยชน์ตามที่ต้องการ ถิ่นหรือที่นั้นก็เป็นปฏิรูปประเทศสำหรับการงานที่จะประกอบกระทำนั้น อยู่ในถิ่นอันใดให้บังเกิดความสุขความเจริญต่อตน ถิ่นอันนั้นก็ได้ชื่อว่าเป็นปฏิรูปประเทศ อีกอย่างหนึ่ง เมื่อแสดงเชื่อมความกับมงคลที่ตรัสไว้ในคาถาที่หนึ่ง ประเทศถิ่นซึ่งเป็นที่อยู่ของบัณฑิตทั้งหลาย ของสัตบุรุษคือคนดีทั้งหลาย เป็นประเทศถิ่นที่มีความร่มเย็นเป็นสุข มีผู้ปกครองที่ตั้งอยู่ในธรรม มีศาสนาที่ดี เช่น พุทธศาสนาที่นับถือ และมีที่ประกอบอาชีพการงานให้ได้รับประโยชน์สำหรับดำรงชีวิต มีเครื่องแวดล้อมที่ทำให้เกิดความสุขความสงบเหล่านี้เป็นต้น ก็รวมเรียกว่าเป็นปฏิรูปประเทศถิ่นอันสมควร ความเป็นผู้มีบุญอันทำแล้วในกาลก่อน ก็หมายถึงว่าบุญคือความดีต่างๆ ซึ่งได้กระทำแล้วในกาลก่อน ย่อมเป็นเครื่องอุปถัมภ์ให้บังเกิดความสุขความเจริญในปัจจุบัน และในข้อนี้ก็ต้องทำความเข้าใจว่า แม้บุญคือความดีต่างๆ ที่ได้กระทำไว้แล้วในวันนี้ ก็ย่อมจะเป็นปุพเพจะกตะปุญญาตาสำหรับวันพรุ่งนี้ เหมือนอย่างความดีที่ได้กระทำไว้แล้ว เมื่อวานนี้ก็เป็นปุพเพจกตะปุญญาตาสำหรับวันนี้ ความดีที่ได้กระทำไว้แล้วในปีนี้ก็เป็นปุพเพจกตะปุญญาตาสำหรับในปีหน้า หรือว่าความดีที่ได้กระทำไว้แล้วในปีที่แล้วก็เป็นปุพเพจกตะปุญญาตาสำหรับปีนี้ เพราะฉะนั้นในข้อนี้จึงมิได้หมายความว่าให้พึ่งบุญเก่าก็แล้วกัน ถ้าบุญเก่าไม่มีก็เป็นอันว่าไม่มีโอกาสที่จะได้ความสุขความเจริญ ไม่ใช่หมายความอย่างนั้น หมายความว่าในวันนี้ก็ให้ความดีซึ่งเป็นความดีในปัจจุบัน และความดีในปัจจุบันนี้เองก็จะเป็นปัจจัยอุดหนุนให้เกิดความสุขความเจริญในวันพรุ่งนี้ วันมะรืนนี้ ดังนี้เป็นต้น เพราะว่าเราก็จะต้องถึงวันพรุ่งนี้ วันมะรืนนี้ ในเมื่อชีวิตยังดำรงอยู่ และแม้วันนี้เองก็เป็นวันพรุ่งนี้ วันมะรืนนี้สำหรับวันที่ล่วงมาแล้ว เพราะฉะนั้นจึงต้องทำความดีในวันนี้ และทำความดีอยู่เสมอเสมออยู่เรื่อยๆไป และในข้อนี้จะเห็นได้ว่า ทุกๆคนนั้นต้องอาศัยความดีเก่ากันอยู่ด้วยกันทั้งนั้น เช่นว่าการสอบไล่ในปลายปี เมื่อเรียนมาครบปีหนึ่ง ก็จะมีการสอบไล่เลื่อนชั้น การสอบไล่เลื่อนชั้นนั้นก็เป็นผลของความดี คือการศึกษาเล่าเรียนที่ได้กระทำมาแล้วตั้งแต่ต้นปีโดยลำดับ และเมื่อมาถึงปลายปีถึงคราวสอบไล่ก็เป็นความดีเก่าคือเป็นปุพเพจกตปุญญาตา ใครที่มีปุพเพจกตปุญญาตาดี คือตั้งใจศึกษาเล่าเรียนมาดี การสอบไล่ในปลายปีก็ย่อมจะได้ผลตามที่ต้องการ มากกว่าคนที่เกียจคร้าน เพราะฉะนั้นแม้ในปัจจุบันนี้เอง ทุกคนก็ต้องอาศัยความดีเก่า คือต้องทำความดีกันเรื่อยๆมา แล้วจึงจะให้ผลกันคราวหนึ่งๆ ในการเลื่อนขั้น ของการงานก็เช่นเดียวกัน ก็ต้องอาศัยความดีเก่าที่ได้ปฏิบัติกระทำมาในปีหนึ่งหนึ่งแล้วก็เลื่อนขั้นกันครั้งหนึ่งหนึ่งเหล่านี้เป็นต้น ความตั้งตนไว้ชอบ ก็หมายความว่าความตั้งตนไว้ในทางที่ถูกที่ควร ทำตนที่ไม่มีศรัทธาให้มีศรัทธาขึ้น ที่ไม่มีศีลให้มีศีลขึ้น ที่ไม่มีจาคะไม่มีปัญญา ให้มีจาคะมีปัญญาขึ้น เหล่านี้เป็นต้น เรียกว่าเป็นความตั้งตนไว้ชอบ ทั้งสามนี้ก็เป็นมงคลอันสูงสุด